การแกะสลักใบไม้จากแตงร้านแบบเซาะร่อง นำแตงร้าน1ลูกมาหั่นครึ่ง นำแตงร้านที่หั่นไว้มาแบ่งครึ่งเป็น3ส่วน โดยให้มีขนาดเท่ากัน นำแตงร้าน1ส่วนมาปาดไส้ออก โดยปาดไส้ออกให้หมด ถ้าปาดออกไม่หมดในการที่เราเก็บไว้รับประทาน ไส้จะทำให้แตงร้านเน่าเสียได้ง่าย นำมีดแกะสลักมาเกาแตงร้านให้เป็นรูปลักษณะใบไม้ นำมีดปอกมาเฉือนเนื้อแตงร้านส่วนที่เกินออก กรีดเส้นกลางใบโดยตั้งมีด 90 องศา กรีดต่ำลงมาจากโคนใบ 1 เซนติเมตร กรีดยาวจนสุดปลายใบ จากนั้นนอนมีด 45 องศา ปาดเนื้อด้านข้างทั้งสองด้านออก แกะสลักลายใบโดยหันปลายใบเข้าหาตัว เริ่มแกะจากเริ่มส่วนโคนใบ ตั้งมีด 45 องศา ใช้ปลายมีดกรีดโค้ง ซ้ายและขวา ให้รอยกรีดมาบรรจบกัน โดยเว้นช่องไฟประมาณ 1 มิลลิเมตร แกะสลักลายใบตั้งแต่โคนใบจนถึงปลายใบ โดยอีกข้างแกะสลักลายใบเช่นเดียวกัน เมื่อแกะสลักลายใบเสร็จแล้ว ให้หยักริม โดยหยักริมสับหว่างช่องที่เราแกะสลักลายใบไว้ ส่วนอีกด้านของใบก็ทำการหยักริมเช่นเดียวกัน เมื่อแกะสลักใบไม้เสร็จแล้วให้นำไปแช่น้ำ